เนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย คนไข้หลายคนหรือหมอก็มักจะคิดว่าคนไข้เวลากินยาฉีดยา กินกันไปตลอดชีวิตถูกไหม
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาก็ทำวิจัยศึกษาอะไรกันมาเขาพบว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันสามารถเข้าสู่ระยะสงบได้ คือเหมือนหายแต่ก็ไม่กล้าเรียกหายกันอีกเพราะว่าต่อไปเกิดมันกลับมามันเกิดขึ้นได้เขาก็เลยเรียกว่าระยะสงบ
ไม่กล้าแทง
ว่าเอ๊ะ เราเป็นโรคเนี้ยแล้วกินแกงกะทิมากไม่ดีกินข้าวเยอะไม่ดีเราได้รับมาจากทางไหน
ก็จากพวกสื่อพวกหมอเขาก็แนะนำ
จากการไปหาหมอหลายๆครั้งจากการดูสื่อในโซเชียล
ใช่ แล้วเราก็ดูสื่อดูอะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็มีหมอเขามาแนะนำว่าเออไม่สมควรกินพวกนี้แต่ปกติก็ไม่ชอบอยู่แล้วแกงกะทิ
อืม แล้วพวกข้าวพวกอะไรพวกนี้ล่ะ
ข้าวนี่ก็คือจากพวกหมอแหละแนะนำว่ามันเป็นแป้งแป้งมันเป็นน้ำตาลเยอะ
ก็เหมือนที่บอกก็คือเหมือนเริ่มขยับตัวออกกำลังกายเยอะขึ้นทำอะไรล่ะตอนนี้
ใช่ ก็แค่ยืนย่ำเท้าแล้วก็แฝงแขนแค่เนี้ย
ยืน แขนเนาะสักรอบหนึ่งสักกี่นาที
ไม่ได้นับเป็นนาทีนับเป็นครั้งอะ
อ๋อแล้ว
จากทีแรกก็ 100แล้วก็ขึ้นเป็น200
นับเป็นครั้ง
300 400ตอนนี้อยู่แค่400
400
จากนั้นไม่ไหวเหนื่อย
อ๋อรวดเดียวเลยไหมหรือว่าแบ่ง
เลือดเดียวเลือดเดียว
รวดเดียวเลย
เลือดเดียวเลย
ทุกวันเลยนะ
ก็บางวันถ้าติดธุระก็ไม่ได้ทำ
อ๋อส่วนใหญ่
ถ้ามันดึกอะก็ไม่ทำตอนเย็นตอนเย็น
ทำจะทำตอนกลางคืน ตอนเย็นอ๋อ
หลังกินข้าวแบบนี้
อืม
แล้วก็คือมีคนรู้จักอะเขาเป็นครู เขาเดินแบบนี้วันเป็นพันเลยนะ
อืม
เขาลดน้ำหนักเขาลดลงตัวเขาเล็กลงจริงเราก็เห็นผลว่าเออลองทำมั่งแต่ทำถึงพันก็เขาไม่ไหว
อืม อืม เอาเราเอา400
นั่นแหละเพราะเรา
ช่วงทำเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนออกกำลังกายจริง
เหนื่อย เนี่ย อะไรที่แบบยังทำให้เราดูแลตัวเองต่อเนื่องมาตลอดตลอด
ก็อยากอยู่กับครอบครัว
อยากอยู่กับ
อยากแข็งแรง
อืม
อยากจะไปไหนตอนไหนกับลูกกับครอบครัวเนี้ย
อืม
ไม่อยากเป็นแบบอยู่ดีๆต้องไปนอนให้น้ำเกลือแบบ
อืม
ไม่อยากจะเป็นสภาพแบบนั้น